เปิดแล้ว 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 ตลาดเปิดท้ายขายของที่ตลาดไดมอนด์แอดบ้านแพ้ว บริเวณแยกไฟแดงดอนโขบ้านแพ้ว ทุกบ่ายวันพุธ ย้ำทุกบ่ายวันพุธ เริ่มวันพุธที่ 20 มีนาคม 2567 นี้ พบกับสินค้ามือหนึ่งมือสองของเก่าของสะสมอะไหล่เชียงกง เสื้อผ้าแฟชั่น รองเท้ากระเป๋า อุปกรณ์ทางการเกษตร รวมถึงสินค้าราคาถูกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นของกินของใช้ ผักสดเนื้อสัตว์ อาหารปรุงสำเร็จและสินค้าเบ็ดเตล็ดอื่นๆ อีกมากมาย ทุกวันพุธพบกับลานเบียร์ดื่มด่ำกับบรรยากาศสบายๆกับวงโฟกซองย้ำทุกวันพุธพบกับลานเบียร์และวงดนตรีโฟกซอง
บอกเหตุผลสักคำแล้วฉันจะย้ำจะจำให้มันขึ้นใจ
พบกันทุกบ่ายวันพุธ เริ่มวันพุธที่ 20 มีนาคมนี้เป็นต้นไป สนใจจองร้านค้าติดต่อได้ที่คุณน้ำโทร 065 443 9899 065 443 9899 พบกับลานนั่งเล่นจุดเช็คอินสวยๆ กับบรรยากาศสบายๆ กินช็อปเที่ยวนั่งเล่น ครบจบในที่เดียว ตลาดเปิดท้ายขายของ พบกันทุกบ่ายวันพุธที่บริเวณตลาดไดมอนด์แอดบ้านแพ้ว แยกไฟแดงดอนโขบ้านแพ้ว ทำเลดีที่จอดรถกว้างขวางสะดวกสบาย
วันนี้มีนัด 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 รู้ไหมใครนัด ตลาดนัด